การเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
สุดสัปดาห์นี้เป็นช่วงของการจัดพิธีไว้อาลัยที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น
ครับ อืม ครับ
ทั้งเรื่องของคลิปต่างๆที่ออกมาบางคลิปเนี่ยก็มีความชัดเจนจากทางตำรวจนะคะว่าเป็นคลิปที่มีความคลาดเคลื่อนไปส่วนบางคลิปยังต้องรอการตรวจสอบอีกอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม แล้วก็นำไปสู่นะครับการยื่นนะครับเพื่อจะขออายัดศพคุณแตงโมนิดานะครับเพื่อนำไปชันสูตรอีกรอบหนึ่งมีความเคลือบแคลงสงสัยในสาเหตุการตายแล้วก็มีญาติของผู้ต้องหาบางคนที่เป็นญาติกับนายตำรวจชั้นผู้ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหน่วยงานอื่นเนี่ยนอกเหนือจากตำรวจชันสูตรเพิ่มเติม
อ่า คุณสรพงษ์ชาตรีนะคะก็จากไปอายุ
ครับ
เจ็ดสิบสาม ปีค่ะลูกสาวของคุณสรพงษ์ออกมาให้สัมภาษณ์นะบอกว่าจริงๆช่วงหลังๆเนี่ยคุณพ่อเหมือนอาการดีขึ้นใกล้วาระสุดท้ายจริงๆเนี่ยอาการทรุดลงแต่ก่อนจากไปลูกสาวบอกว่าคุณพ่อหันมายิ้มนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็จากไปอย่างสงบ
เห็นบอกว่าที่บ้านก็จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์รวบรวมผลงานด้วย
ใช่ค่ะยังทุบสถิติไม่หยุดเลยนะคะโดยเฉพาะตัวเลขของผู้เสียชีวิตเส้นสีแดงจะอยู่ที่สามารถควบคุมได้คือห้าสิบคนต่อวันสำหรับผู้เสียชีวิต
ฮะ อืม อืม ครับ
ปรากฏว่าทะลุตอนนี้คือกำลังจะไปแตะเจ็ดสิบคนต่อวันส่วนยอดของผู้ติดเชื้อนะคะอันนี้ก็สูงมากๆล่าสุดคือทะลุ
อืม
สองหมื่นสี่พัน คนเฉพาะที่ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะ
ครับ
ส่วน เอ ที เค นี่ก็คือ สองหมื่นสองหมื่น กว่าตลอดเหมือนกันดังนั้นตัวเลขน่าเป็นห่วงจริงๆ
สงกรานต์เนี่ยนะก็ยังไม่ห้ามการเดินทางประชาชนนะจะจัดกิจกรรมก็จัดได้แต่ว่าก็ดูมาตรการเอาละกันเป็นทุกข์ของสายแซ่บเขา
อืม เนี่ย สายแซบสายแซบ
พวกที่ชอบกินยำกินส้มตำกินต้มยำ
เออร้านค้าต่างๆที่ขายพวกอาหารสายแซ่บทั้งหลายเนี่ยบอกโอดครวญเลยนะเพราะว่าพอเข้าหน้าแล้งมะนาวมันก็แพงไงคุณ
อืม อืม ครับ
แล้วตอนนี้อะไรอะไรก็แพงไปอยู่แล้วด้วยไปกันใหญ่เลยเพราะว่าคาดการณ์กันนะคะว่ามะนาวจากที่ตอนนี้บางตลาดเขาขายลูกหนึ่งหกบาทถึงแปดบาทจะฟาดเป็นลูกละสิบบาท
อืม แล้วทีนี้คือพอภาครัฐออกมาแนะนำว่าใช้มะขามเปียกซี่ใช้เอ่อมะม่วงซี่นะ
คือรสชาติมันไม่เหมือน
แม่ค้าเขาขำเลยนะครับเขาบอกว่า
กลิ่นมันก็ไม่ได้คุณ
เออมันแทนกันไม่ได้เขาก็ไม่อยากจะทำให้ร้านตัวเองเสียชื่อ
ใช่ใช
ไม่อยากจะทุบหม้อข้าวตัวเองอ่ะเขาก็ขอปรับราคานิดนึงหรือไม่เขาก็แบกรับตรงนี้เอาไว้
่ ลูกค้าเข้าใจสถานการณ์นะแต่ลูกค้าเองก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันคุณมันไม่ได้แพงแค่อย่างนี้เนี่ยทุกอย่างมันแพงกันไปหมดเขาก็เลยบอกว่าสามารถจะรับกับราคาที่ปรับขึ้นได้แค่ระยะสั้นๆเท่านั้นกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาส่งรถโมบายออกไปจำหน่ายมะนาวราคาถูกกว่าท้องตลาดอยู่ที่ลูกละสองบาทห้าสิบสตางค์
ครับ อืมอืม ฮะ ครับ อืม รัสเซียเนี่ยก็เดินหน้าโจมตียูเครนก็เกิดความสูญเสียกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับล่าสุดก็เลยมีข้อเรียกร้องว่าพี่ใหญ่อย่างสหรัฐเนี่ยเข้าไปจัดการหน่อยได้ไหมหรือทำอะไรที่จะช่วยยูเครนไหมสหรัฐเนี่ยโดยประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยนะครับก็บอกว่าสหรัฐจะยังไม่ส่งทหารนะครับเข้าไปที่ยูเครนเพื่อจะสู้กับรัสเซียโดยตรง
ค่ะ อ่า ค่ะ
เพราะถ้าเกิดทำแบบนั้นเนี่ยนั่นจะหมายถึงการเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่สามก็ยังคงต้องส่งกำลังใจกันต่อไปนะครับคือเราก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียขึ้นในทุกฝ่าย
ค่ะ